ครับยังอยู่กับสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับหากท่านผู้ชมยังจำกันได้นะครับกรณีที่มีพนักงานของกิจการร่วมค้า CKTC นะครับสองท่านนะครับขณะกำลังเชื่อมแก๊สเพื่อที่จะสร้างชั้นลอยลงไฟฟ้าสายสีม่วงย่านเตาปูนนะครับในเขตบางซื่อกรุงเทพเนี่ยได้เกิดถังแก๊สระเบิดขึ้นนะครับแล้วก็ถังแก๊สเนี่ยได้ไป เผานะครับร่างกายของพนักงานทั้งสองคนนะครับก็คือคุณอภิสิทธิ์สมานชัยและก็คุณสราวุธวงศาได้รับบาดเจ็บนะครับจน ต้องเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลบางโพนะครับที่เขตบางซื่อนั่นเองนะครับอาการค่อนข้างสาหัสครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับทางสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพพื้นที่2นะครับได้เข้าไปเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับแม้ว่าทั้งสองคนจะอยู่ห้อง ICU นะครับแต่ว่าเราก็ได้ไปพูดคุยนะครับกับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติไม่ว่าจะเป็นทางแพทย์เองรวมถึงนะครับพนักงานของกิจการร่วมค้า CKTC นะครับซึ่งวันนั้นผมได้ไปติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับเราไปติดตามกันครับแล้วก็หมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมแวะเวียนมาในพื้นที่เขตบางซื่อกทมนะครับเพื่อที่จะมาดูการเยี่ยมเยือนนะครับของสำนักงานประกันสังคมพื้นที่ 2 กทมนะครับซึ่งวันนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาเยี่ยมเยียนพนักงาน บริษัทกิจการร่วมค้า CKTC นะครับซึ่งประสบอุบัติเหตุนะครับได้รับบาดเจ็บและก็เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลบางโพเขตบางซื่อนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันนะครับว่าพนักงานตรงนี้ทำงานอะไรกันบ้างรวมถึงสิทธิประโยชน์ที่เขาควรจะได้รับในระบบประกันสังคมมีอะไรครับเนื่องจากการทำงานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมจะถามคุณชวนพิษก่อนนะครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าส่วนงานสิทธิประโยชน์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรารับสองคนนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานค่ะประมาณหลัง1
ครับ
ทุ่มนะคะที่ประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน ก็ประมาณ1 ทุ่มค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เรารับมาเป็นคนไข้เนื่องจากการทำงาน
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นของ
ค่ะเพราะลูกจ้างปฏิบัติงานอยู่พอดีมีถังแก๊สที่เชื่อมเหล็กระเบิดค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีจำนวนกี่คนฮะที่ได้รับบาดเจ็บ 2คนนะฮะ
สองคนค่ะ คนค่ะ
2คนอันนี้สิทธิประโยชน์เขาควรจะได้มีอะไรฮะ
ในเบื้องต้นคือค่ารักษาพยาบาลที่ ลูกจ้างที่ประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานเนี่ยก็จะได้รับค่ารักษาตั้งแต่45,000 บาทขึ้นไปจนถึง 300,000นะคะตามหลักเกณฑ์ค่ะ
ครับ ครับอันนี้รวมค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่ค่ะที่อยู่ในโรงพยาบาลนะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่านอนโรงพยาบาล3 วันขึ้นไป ก็จะได้รับเงินทดแทนอีก 60% ของค่าจ้าง
ครับ
ค่ะ
ทั้งสองคนนี้ผ่านเกณฑ์นะครับผ่านระเบียบในการส่งเงินสมทบครบถ้วนไหมครับ
ครบถ้วนค่ะ
ครับอันนี้เราเช็คมาแล้ว
ถ้วนค่ะ ค่ะ
นะครับครบถ้วนนะฮะในส่วนของตัวพนักงานเองเนี่ยตัวของบริษัทเองเนี่ยนะครับอันนี้เขาต้องเข้ามาชดเชยด้วยหรือไม่ฮะ
ค่ะ ไม่ค่ะอันนี้
ไม่นะฮะอันนี้เป็นเงิน
ก็สำนักงานประกันสังคมดูแลค่ะ
ครับอันนี้เป็นเงินกองทุน
เงินกองทุนเงินทดแทน
เงินทดแทนนะครับอันนี้จริงๆแล้วมันมีกฎเกณฑ์ยังไงบ้างฮะ
กฎเกณฑ์ของกองทุนเงินทดแทน
ของใช่ครับ
ค่ะก็กรณีที่ลูกจ้างเนี่ยประสบอุบัติเหตุในเรื่องของการทำงานนะคะ
ครับ
กองทุนเงินทดแทนเนี่ยก็จะเข้ามาดูแลแทนนายจ้างเนื่องจากว่านายจ้างรายนี้เนี่ยได้ส่งเงินเข้ากองทุนเงินทดแทนตามถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแต่ว่าในเรื่องของสิทธิประโยชน์รายละเอียด
อืม
อยากจะให้เป็นทางคุณโต้ง
ครับคุณกฤษดา
ในเรื่องของงาน
กฤ
กฤ
นะครับ
ษดา
ษดา
คุณกฤษดาครับเชิญครับ
ครับผมก็คืออย่างที่หัวหน้าเรียนนะครับ ก็คือในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล นะครับสำนักงานประกันสังคมก็จะดูแลนะครับ ในเรื่องของเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับ 60% ขึ้นไปมีใบรับรองแพทย์ที่สั่งให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่
ครับ อืม
3 วันนะครับ
ครับ
จะได้ 60% จากสำนักงานประกันสังคม
ครับ
นะครับ ตลอดระยะเวลา 1 ปีนะครับ แต่หลังจากนั้นก็จะเป็นถ้าสิ้นสุดการรักษาแล้ว หรือว่าแพทย์ลงความเห็นว่าถึงขั้นทุพพลภาพ
ครับ
นะครับ ก็จะมีเงินทดแทนให้นะครับแล้วก็ในขณะที่ระหว่างฟื้นฟูอยู่เนี่ยเราก็มีศูนย์ฟื้นฟูให้
อืม ครับ
นะครับอันนี้เป็น
อันนี้ก็เข้า เป็นระเบียบเป็นกฎเกณฑ์อยู่แล้ว
สิทธิประโยชน์เบื้องต้นที่ลูกจ้างที่ประสบอุบัติเหตุเนื่องจากการทำงานจะได้อยู่แล้ว
อืมนะครับอันนี้เป็นหลักการโดยทั่วไป
ครับเป็นหลักการโดยทั่วไป
นะครับกรณีผมถามนอกเหนือกว่านี้กรณีที่รักษาตัวไปแล้วเกิดเสียชีวิตอันนี้เรามีอะไรอีกฮะ
ต่อเนื่องครับเป็นในเรื่องของค่าทำศพมีค่าทำศพมีอะไรต่อไปอีกครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น
เป็นสิทธิประโยชน์ที่ก็จะได้ต่อ
อันนี้เป็นของประกันสังคม
เป็นของกองทุนเงินทดแทนอยู่แล้วครับเพราะว่าเหตุมันเกิดเนื่องจากทำงานตั้งแต่ตอนแรก
เงินทดแทน เนื่องจากการทำงานมาก่อน
ใช่ครับ
นะครับครับจริงๆแล้วเนื่องจากการทำงานเนี่ยเรามีกฎเกณฑ์นอกจากในเรื่องของการรักษาพยาบาลในเรื่อง อย่างอื่นเนี่ยเรามีไหมครับ
มีค่ะกรณีที่ลูกจ้างนะคะค่ารักษาไม่พอนะคะจากที่300,000ไปแล้วเรามีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานของเรานะคะเปิดอยู่ทั้งหมด3จังหวัดคือระยองนะคะปทุมธานีเชียงใหม่และจะเพิ่มที่ขอนแก่นนะคะเปิดที่จะส่งให้ลูกจ้างเข้าไปรักษาได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ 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 ครับศูนย์ฟื้นฟูตรงนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของการฟื้นฟูแล้วเนี่ยเรามีในเรื่องของการเสริมทักษะให้ในเรื่องของวิชาชีพในเรื่องของอะไรต่างๆที่เขาถนัดมีไหม
มีค่ะ มีค่ะทุกอย่างสามารถลูกจ้างสามารถมีทั้งด้านฟื้นฟูด้านจิตใจฟื้นฟูด้านอาชีพและก็ด้านการรักษาทางกายทำร่างกายภาพบำบัด ต่อเนื่องกันไปได้เลยค่ะเราจะควบคู่กันไปทั้งหมดทั้ง3อย่างนี้เลยค่ะ
ครับแล้วก็การหลังจากการฟื้นฟูแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะ กลับมาทำงานในที่เดิมได้ไหม
กับ ได้ค่ะ
บริษัทจะรับไหมอันนี้ใครจะเป็นคนพูด
อ๋อคือตรงนี้นะคะจะเข้าศูนย์ฟื้นฟูแล้วนะคะทางเจ้าที่ทางศูนย์ฟื้นฟูก็จะมีแบบสอบถามนะคะว่าจะกลับเข้ากับนายจ้างคนเดิมหรือจะไปประกอบอาชีพส่วนที่ว่าตัวเองได้ฝึกฝนมาตรงนั้นนะคะเพราะว่าในกรณีที่เขาอยู่ศูนย์ฟื้นฟูแล้วหลังจากสิ้นสุดการรักษาที่คุณหมอท่านดูแลให้จนสิ้นสุดการรักษาหมดแล้วทางศูนย์ฟื้นฟูก็จะประเมินการส่งเสียให้เขาก็จะมีเงินก้อนหนึ่งที่จะไปรักษาตรงนั้นนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืมฮะในเรื่องของถ้าการฟื้นฟูในช่วงทุพพลภาพเนี่ยต้อง
นะคะ
มีอวัยวะเทียมอะไรต่างๆอันนี้ใครเป็นคนจ่ายตังค์ในเรื่องของตรงนี้
ศูนย์ฟื้นฟูเป็นคนจัดการทั้งหมดเลย
ดูแลทั้งหมดทั้งระบบเลย
ใช่ค่ะดูแลทั้งหมดดูแลทั้งระบบเลยโดยที่ลูกจ้างหรือนายจ้างไม่ต้องจ่ายเลยค่ะ
ครับ อืม
ตรงนั้น
ครับครับในส่วนของเขตบางซื่อเองนะครับในส่วนของพื้นที่2กทมที่ทางสำนักงานประกันสังคมดูแลอยู่เนี่ยตรงนี้มีเรื่องของอุบัติเหตุเนื่องจากการทำงานเยอะไหมครับ
ก็เดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้ว200กว่ารายค่ะ
200 กว่าราย
ใช่ค่ะ
นั่น
ต่อเดือน
ก็หมายถึงว่าเป็นเขตของโรงงานอุตสาหกรรม
ไม่ก็
เป็นเขต
เป็น
งานหนักเยอะ
งานทั่วไปอะค่ะแม่
ครับ
อย่างเช่นนะคะอย่าง Messenger ของแต่ละบริษัทอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ
กำลังออกไปทำงานขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งของหรืออะไรแล้วประสบอันตรายอันนี้ก็ถือว่าเนื่องจากการทำงานค่ะ
ทั้งนี้เองเนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมพื้นที่2เนี่ยเรามีการรณรงค์ไหมฮะในเรื่องของการดูแลในเรื่องของอุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นอันเนื่องจากการทำงาน ที่ผ่านมา
ก็มีการอบรมค่ะอบรมนายจ้างอะนะคะค่ะ
ครับ ก็คือเป็นการให้ความรู้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับอันนี้แล้วเราทำอย่างต่อเนื่องมากน้อยขนาดไหนฮะ
ทุกปีค่ะทุกปีแต่ว่าอบรมนายจ้างเนี่ยเราที่สำนักงานเองนะคะ
ครับ
ก็มีการอบรมปีละ6ครั้งค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับที่ได้รับอุบัติภัยจากถังแก๊สในการเชื่อมเหล็กระเบิดนะครับเดี๋ยวเราจะไปกับทางเจ้าหน้าที่ของประกันสังคมด้วยครับ ครับเราจะสอบถามอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากถังแก๊สระเบิดในการเชื่อมเหล็กนะครับที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีเตาปูนนะครับซึ่งคุณหมอเป็นผู้ดูแลคนไข้ทั้งสองคน
ครับ
นะครับทั้งสองคนนี้อาการแตกต่างกันไหมฮะ
อาการแตกต่างกันครับสำหรับคนไข้
ครับ
ชื่อคุณสราวุธเนี่ยอาการจะมากกว่าครับมากกว่าคุณอภิสิทธิ์ครับ
คุณสลาวุธเนี่ยโดนอะไรมาฮะโดนนอกจากไฟคอกหรือเปล่าฮะ
ครับก็คือจริงๆแล้วตอนที่มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยสิ่งที่ตรวจพบได้ก็คือว่ามีแผลในลักษณะของแผลลักษณะกลุ่มแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกทั่วตัวนะครับ
ทั้งตัวเลย
ไล่ คือตั้งแต่ใบหน้า ลงไปจนถึงขาเลยทั้งตัวเลยครับส่วนของคุณอภิสิทธิ์นี่จะมีน้อยกว่าครับมีน้อยกว่าคือหมายถึงว่าบริเวณกินอาณาบริเวณ
ครับ
แคบกว่าครับแล้วก็ไม่ดูลักษณะแผลแล้วไม่ลึกเท่าของคุณสราวุธครับ
ครับ ตอนนี้อาการของคุณสราวุธเป็นยังไงฮะ
ก็ยังอยู่ในระยะที่เรียกว่าต้องติดตามอาการใกล้ชิดครับ คนไข้ยังพอมีสติสามารถ ตอบสนองต่อการคำถามสามารถพยักหน้าตอบอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่า
อืม
เรื่องการดูแลเรื่องสัญญาณชีพการให้สารน้ำการให้น้ำเกลือ การเฝ้าระวังโรคติดเชื้ออะไรพวกนี้ยังคงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ใกล้ชิดก็คือตอนนี้ยังอยู่ห้อง ICU อยู่
ยังอยู่ในห้อง ICU ครับ
นะครับอันนี้ถ้าจะรักษาเนี่ยคุณสราวุธเนี่ยนานไหมฮะถ้าจะใช้เวลาขนาดไหนฮะ
การรักษาเนี่ยโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคิดว่ายังไงก็คงต้องกินเวลาหลายวันอยู่แล้วแล้วก็คงจะต้องเป็นลักษณะในส่วนของสหสาขาวิชาชีพมาร่วมกันดูแลหมายถึงว่า
อืม
มีทั้งหลักๆก็คือว่าคุณหมอ ศัลยกรรมตกแต่งหรือศัลยกรรมพลาสติกซึ่งจะต้องมาซึ่งจะเป็นคุณหมอที่ดูแลเรื่องในด้านการทำแผล
ครับ
นะครับแล้วก็มีทางด้านทีมอื่นๆทั้งหมออายุรแพทย์นะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องของคุณหมอโรคไต
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของโภชนาการอะไรพวกนี้ด้วย
อันนี้กระเทือนไปถึงภายใน อวัยวะข้างในด้วย
ใช่ครับหลักๆเลยก็คือเพราะว่าการผิวหนังเบื้องต้นเลยก็คือผิวหนังที่ไหม้ขนาดนี้มันก็จะทำให้ สูญเสียน้ำและเกลือแร่เสียโปรตีนอะไรพวกนี้ไปเยอะครับแล้วก็จะส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะอื่นๆตามมา
ครับมีความเป็นไปได้ไหมครับที่เขาจะกลับมาเป็นปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไป
ถ้าปกติในแง่ ผิวหนังเนี่ยคือ ถ้าจะให้ว่าปกติเหมือนผิวหนังอย่างนี้เลยก็อาจจะลำบากครับแต่ว่าถ้าโดยรายละเอียดอาจจะต้องถามคุณหมอศัลยกรรม ตกแต่งศัลยกรรมพลาสติกอีกที
ครับครับอันนี้ก็คุณหมอฮะ
อันนี้เราก็จัดทีมหมอให้เป็นมาตรฐานแล้วครับที่เราว่าทางปอดทางหัวใจทางผิวหนังทาง
ครับ
ศัลยกรรมตกแต่งแล้วก็ ดูไอ้ชีพจรไอ้ขบวนเส้นสายต่างๆให้ คงที่อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องวันต่อวันแล้วก็
ต้องวันต่อวัน
วันต่อวันนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเป็นมาตรฐานดีที่สุดแล้วครับทั้งสองคนแต่อีกคนรู้สึกจะไม่ค่อยหนักหนาอะไร
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่อีกคนใช่ไหม
คุณอภิสิทธิ์
ก็จะหนักที่คุณสราวุธ
สราวุธใช่ครับ
สระบุตรนะ
นะครับคุณสราวุธเนี่ย ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยอันนี้เป็นยังไงฮะทางใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบยังไงฮะ
กองทุนชดเชยเพราะอุบัติเหตุในการทำงาน
อ๋อกองทุนเงินทดแทน
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่เข้าในสังกัดของ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ประกันสังคมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
ไม่ใช่ประกันสังคมกองทุนทดแทน
ครับ ใน ตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าประเมินแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะสูงไหมฮะ
ขั้นแรกก็45,000ก่อนแล้วครับ
45,000ก่อนนะฮะ
แล้วต่อไปก็วันต่อวันประเมินกัน ครับแล้วจะ
ก็อยู่ที่ว่านานขนาดไหน
แจ้ง นานเท่าไหนครับ
ศัลยกรรมจะเป็นยังไง
ยังไง
ครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายนี้ค่อนข้างสูง
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็ใช้เงินกองทุนเงินทดแทน
ก็
นะครับเข้ามาช่วย
ครับ
นะฮะครับในเรื่องของอีกท่านหนึ่งฮะคุณอภิสิทธิ์
ครับ
ตอนนี้อาการดีหรือยังฮะ
คุณอภิสิทธิ์นี่ก็อาการ ก็เรียกได้ว่า สามารถไว้วางใจได้มากกว่าคุณสราวุธนะครับเพราะว่า
ครับ
เท่าที่สอบถามกับคุณหมอ ศัลยกรรม พลาสติกเนี่ยก็ว่าแผลกินอาณาบริเวณไม่กว้างมากแล้วก็แลดูไม่ลึกมากนะครับหลังจากการทำแผลเมื่อวานแล้วก็วันนี้เนี่ยการติดตามเรื่องทั้ง
อืม
สติรู้ตัวแล้วก็เรื่องสัญญาณชีพนะครับ
ครับ
การ ปริมาณปัสสาวะแล้วก็พวก ค่าทางเคมีของเลือดต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่านะครับแล้วก็
อืมอืม
รู้ตัวสามารถถามตอบได้รู้เรื่องก็
ครับ
คิดว่าถ้าวันนี้ประเมินอาการอีกครั้งเนี่ย อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็อาจจะย้ายออกจากห้อง ICU ได้ยังไงก็ตามก็ต้อง
อืม
รอทางคุณหมอศัลยกรรมพลาสติกมา